ไหมถ่ายลูกโป่งด้วยนะลูก ลูกโป่งให้ผู้ชมดูหน่อยมันสวยงามมาก ถ่ายได้ไหมคะ ถ่ายถอยไปอีกดิเออ
เอาลูกอันสีอันดี
เอาเต็มเต็มเลยเหรอ
แม่
มาเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ทำไมอันนี้มันอ่ะ
เอามามา
ดิ้นน้ำดีกว่า
เออนั่นเลย
เอาขาออกได้ไหม
พอยังพอยังพอยัง
มาแล้วมาแล้วมันจะมือ
ดูนะคะว่าสวยไหมคะ เป็นพวงเลยนะคะ กระมังมันเล็กอ่ะลูก
มัน น้ำมา
โหเต็มมังเลยค่ะ
อะไร
เออ
ไม่ได้
เล่นได้แต่ขาเดี๋ยวก่อน
ไม่ดี เอาออกเอาออก
หนูจะนั่งเหรอ
อย่านั่ง
นั่งยังไงอ่ะ
นั่งขึ้นเลย เอาออกให้หน่อยอุ้ยจะนั่งหนัง
ไหนมองก่อนถ่ายรูปสวยๆดึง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 หลุดหมดแล้วหลุดหมดแล้วเออมันหลุดออกเลยเออ ดึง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  ตัวเล็ก อย่าปาอย่างงี้นี่โยนขึ้นตรงสูงมันแตกบอกก็พอแล้ว โยนโยนขึ้นฟ้าเลยโยนขึ้นข้างบนเนี่ยให้มันหล่นลงมาเอาเอาแล้วไปข้างหลังแล้ว ไหนคะโอ้ทำไมจิกอย่างนั้นล่ะคะ วาย เป่าได้ด้วย โหแรงเยอะได้อีก เฮ้ยใบบัวนี่มันเก่งจริงนะเนี่ยลูกฮะหนูแรงเอาแรงมาจากไหนเนี่ยฮะ โอ้โห
ระเบิดตั้ม น้ำน้ำน้ำ
ไหนไหมก็รู้ว่าหนาว
เล่นน้ำเลย ไม่ได้หนาด้วย
ก็เดี๋ยวอาบน้ำเลย โอ้โหเป่าเป่าได้ทุกอย่างเลย
นี่นะคะ
เป่าได้ทุกลูกโป่งเลยอ่ะลูก